เบิ่งเด้อพี่น้อง อย่าพรเข้าโรงแรมพี่น้อง อย่าพรเข้าโรงแรมนี่เห็นบ่เนี่ยน้ำมาหอนห้องคนนี้เนี่ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ยืนขึ้นพุ่นอ่ะโอ้เนี่ย <laughs> แล้วหมากไม่พัชรีพุ่นอ่ะ
โอ้ยบ่เห็น เขาบ่ให้เฮาเข้าไปดอก
ป้านมันกว้างปานนั่นติ
เออเฮาบ่ได้เคยมาจักเที่ย
โอ้แสดงว่ารถตู้ออกไปเมื่อกี้นี้แน่เลย
เออ
ปุ่นเมื่อเขาขี่รถเข้าไปแล้ว จองโต๊ะจองบัตรบ่เนี่ย
โอ้ยนั่นนั่นไอ้นั่น โอ้ยกูขี่ซาเล้งเข้าไปเบิ่ง มาซ้อมตัวนี้ จำนี่ก็เอาวะ มามาเฮ้
น้อง <laughs> อย่าพรเข้าโรงแรม <laughs> อย่าพรมาเข้าโรงแรม <laughs> เอาหลักฐานไปให้พ่อใหญ่เขียวเบิ่ง